สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ Smart Gauge รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นของแบรนด์ LUFI XS นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาเมื่อต้นเดือนธันวานี้เองนะครับ เพื่อต้อนรับนะครับ ปีใหม่ของไทยปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับท่านที่ หาเกจวัดรุ่นใหม่นะครับ ที่หน้าจอรูปดีไซน์เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ดูเรียบหรูนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะติดตั้งที่คอนโซลของรถนะครับ หรือติดกระจกได้นะครับ ตัวเกจนะครับ ก็คือจะมี ระบบ จี พี เอส นะครับ ที่รับค่าจากดาวเทียมดูค่าต่างๆ ได้มากขึ้นกว่ารุ่น LUFI XF นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น XS นะครับ จะใหม่กว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ ตัวเกจใช้งานได้ smooth ไม่หน่วงไม่ delay เหมือน LUFI XF เลยนะครับ แต่ว่าตัว XF จะเป็นจอกลมนะครับ ส่วนตัว XS ตัวนี้นะครับจะเป็นจอเหลี่ยมนะครับ รูปทรงค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ปุ่มกดนะครับของตัว LUFI XS ตัวนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านข้างตัวนี้เลยนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เข้าเมนูย้อนกลับนะครับ ตัวนี้ย้อนกลับคือถอยหลังออกจากเมนู มีสัญลักษณ์โลโก้ LUFI อยู่ด้านมุมซ้ายแบบนี้นะครับ และมีชื่อรุ่นว่า XS นะครับ ปรากฏอยู่ที่มุมขวานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะบอกค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ แล้วก็มีค่ารับค่าต่างๆจากดาวเทียมนะครับ เพิ่มมากขึ้นทำให้ตัวเกจสามารถดูค่าต่างๆของรถได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัว LUFI XS ตัวนี้นะครับ หน้าจอเป็นอย่างไรนะครับ และวัดค่าอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากหน้าแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น หน้าแรกนะครับของตัว LUFI XS นะครับ ก็สามารถกดเปลี่ยนหน้าจอนะครับ โดยการกดปุ่มตัวนี้นะครับ ด้านบนสุดนะครับนะครับ สามารถเลื่อนได้นี่เป็นหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สามแบบนี้นะครับ หน้าที่สี่นะครับ เป็นค่ารวมนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าที่ห้านะครับ หน้าที่หก นะครับ และหน้าที่เจ็ดหน้าสุดท้ายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ ตัวเกจก็จะมีช่องนะครับ บอกในเรื่องของวัดรอบนะครับ ความเร็วนะครับ จะมีในเรื่องของอตัวละติจูดลองติจูดและการลาดเอียงของตัวรถเข้าเพิ่มมาให้นะครับ ช่องต่างๆ ฝั่งขวาจะดูค่าต่างๆ ได้สี่ช่องแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าเมนูนะครับ เพื่อเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ คล้ายๆกับ LUFI XF นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อน เปลี่ยนค่าได้ว่าเราจะเปลี่ยนค่าอะไรนะครับ ก็โดยการกดปุ่มไปหาในตำแหน่งที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ อย่างนาฬิกาอย่างเงี้ยครับ ผมไม่เอานะครับ ผมก็สามารถที่จะกดเพื่อเลือกค่าอื่นนะครับ ที่เราต้องการมาวางแทนได้นะครับ นะครับ สมมติเราจะเลือกค่าอะไรนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกในด้านบนตรงนี้ว่า oil temp ก็คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า water temp คือหม้อน้ำยกตัวอย่างผมจะเอาหม้อน้ำมาไว้ตรงนี้นะครับ เราก็ มันจะขึ้นว่า water temp ด้านบนนี้เราก็สามารถเลือกวางได้นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนช่องต่อไปได้นะครับนะครับเอามาเปลี่ยนช่องนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ก็จะลักษณะการเปลี่ยน ก็จะคล้ายๆกับ LUFI เอ็กซ์ เอฟ นะครับ แต่ว่าปุ่ม LUFI เอ็กซ์ เอฟ จะอยู่ด้านด้านด้านหลังตัวเกจนะครับ ส่วนตัว LUFI XS ตัวนี้ปุ่มจะอยู่ด้านหน้าทำให้เราได้ใช้งานได้สะดวก มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือสามารถที่จะกดปุ่มต่างๆได้นะครับ หน้าจอที่สองนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวเลขต่างๆก็ใหญ่ชัดเจนนะครับนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับ ตัวนี้เป็นความเร็วเป็นวัดรอบนะครับ มีระบบ จี พี เอส จะสังเกตได้จากมุมนี้นะครับ จะมีรูป คล้ายๆปักหมุดนะครับกระพริบอยู่ คือสัญญาณ จี พี เอส ทำงานอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนหน้าจอได้หลากหลายนะครับ ตัวนี้นะครับ มีค่ารวมแบบนี้ให้นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดอยู่ทั้งหมดก็คือ ตรงนี้สามช่องสามช่องสามช่องนะครับ ด้านนี้อีกสามช่องก็คือทั้งหมดรวมเป็นสิบสองช่องนะครับ ในหน้านี้นะครับสำหรับค่ารวมนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนค่าได้หมดนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมรีวิวไปเบื้องต้นนะครับ กดเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลย เราจะเลือกเรียงค่าอะไรไว้ตรงไหนนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มเข้าเมนูแล้วก็ตั้งค่าได้เลยนะครับ ไปดูหน้าต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้านี้นะครับ หน้านี้จะมาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการรับค่าจากดาวเทียมนะครับ ในการลาดเอียงของรถนะครับ การขึ้นเขาลงเขานะครับ การที่รถตะแคงซ้ายตะแคงขวาเงี้ยนะครับ ตัวเกจก็จะสามารถแจ้งเตือนให้เรารู้ได้นะครับ ว่าตอนนี้ รถนะครับตะแคงมากเกินไปนะครับ อาจเกิดการพลิกคว่ำได้นะครับ หรือว่าขึ้นเขามากเกินไป ก็อาจทำให้เกิดพลิกคว่ำได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะลองทำให้ดูนะครับ เมื่อเราเอียงนะครับ เอียงรถจะสังเกตสีเหลืองจะวิ่งตามไปนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อถึงในตำแหน่งที่ ที่อันตรายนะครับ ตัวเกจก็จะขึ้นเตือนแบบนี้นะครับนะครับ เอียงเยอะเกินไปนะครับ อ่านะครับ เมื่อเรา ยกตัวอย่างนะครับ ขึ้นเขานะครับแล้วขึ้นเขาก็เราจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ตัวเกจก็จะเตือนเมื่อถึงค่านะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับสายออฟโรดนะครับ ที่ชอบขึ้นเขานะครับ เที่ยวธรรมชาตินะครับ อ่าก็สามารถซื้อเกจ LUFI XS ตัวนี้ไปติดตั้งเพิ่มเติมกับรถนะครับ เพื่อให้เกิดการแจ้งเตือนนะครับ ในกรณีที่เราต้องขึ้นเขาหรือว่าลงเขาหรือว่าขับตะแคงนะครับทำให้ตัวเกจเนี่ยเตือนเราได้นะครับทำให้ รถเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ในระหว่างเราใช้รถนะครับ หน้านี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นรูปของตัวลาดเอียงเหมือนกันแต่จะเป็นกราฟิกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะบอกทิศด้วยนะครับ ทิศเหนือนะครับ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของละติจูดลองติจูดเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือรถจะเป็นลาดเอียงแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็จะเตือนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นในลักษณะขององศานะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ก็จะเตือนลักษณะแบบนี้ว่าลาดเอียง มากน้อยเกินไปอย่างไรนะครับ ตัวเกจหน้าจอคมชัดมากนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ จะขึ้นเป็นสีแดงเตือนแบบนี้เลยนะครับ ในกรณีที่ มีการเตือนนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้พร้อมเสียงนะครับ อ่าครับ หน้าจอสวยงามนะครับ อันนี้เป็นรีวิวเบื้องต้นตัวสีนะครับ ค่าตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนสีให้ดูนะครับ เข้าเมนูนะครับ เลือกมาที่ Color นะครับ Set up ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีเราจะเปลี่ยนสีตัวเลขนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ ลักษณะการเปลี่ยนสีก็จะคล้ายๆนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ ต้องการเป็นสีอะไรก็เลื่อนเปลี่ยนได้เลยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีฟ้านะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีเขียวอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เนี่ยอยู่ที่เราชอบนะครับ ลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่า ตัวนี้นะเห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ
ที่ที่โทรมา
ตัวเกจนะครับ ก็สามารถที่จะสแกนโค้ดนะครับ ลบโค้ดได้นะครับ โดยการเข้าไปที่ ดี ที ซี Data นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ read code ได้นะครับ คืออ่านโค้ด เคลียร์โค้ดนะครับ และการลั่งลบโค้ดแบบ auto ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับท่านนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อเกจ LUFI XS ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD Shop นะครับ ขอจบรีวิวการ รีวิวเกจรุ่น LUFI XS ตัวใหม่นะครับ ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับคนไทยนะครับ เกจตัวนี้ออกเข้ามาใหม่เลยนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ